แต่ว่าบางทีเพื่อนๆเนี่ยไปซื้อสินค้าบางอย่างมามันดันมีไอหัวที่เป็นแบบนี้
แล้ว หัวเกลียวเหรอ
ไม่ใช่เอาเรียกไอเนี่ยบล็อกนั่นแหละ
หัวบล็อกเหรอ
ไอเหลี่ยมๆอะเหลี่ยมๆเยอะๆอะ อันเนี้ยสามารถเอาไปใช้ได้ด้วยคือคุณเนี่ย
อ๋อ
เขามีตัวเปลี่ยนหัวอย่างนี้
ปุ้งปุ้ง
เสียบมันเข้าไปแล้วก็
แล้วไงต่อ
สมมุติว่าเราต้องการจะไปไขอะไรที่มันเป็นอย่างเงี้ยคุณก็ นี่เลยแล้วก็ไปไขมันก็ไขได้
โอ้
ประกอบง่ายขึ้นเพราะว่าตอนหลังอะบางทีอะมันไม่ได้เป็นไอหัวบวกมาอย่างเดียวเพราะว่าบางทีมันรูดง่าย
เฮ้ยเท่ว่ะ นี่มันกำลังแรงกี่วัตต์อะครับ
ไม่แน่ใจว่ามันเป็นหวัดหรือเปล่า
4 โวลต์ 4 โวลต์220 รอบต่อนาทีนะคะ
แต่กำลังเนี่ยมันถือว่าแรงเพราะอะไรรู้ป่ะการที่จะใช้หัวบล็อกพวกนี้ได้เนี่ยมันต้องมีกำลังที่แรงกว่าไอ้สว่านมือเล็กๆทั่วไปแต่ว่าอันนี้ข้อดีนะเพื่อนๆผมบอกให้เลยว่า อย่าไปมองว่ามันแพงผมบอกเลยว่าราคาเนี่ยมันคุ้มค่าแน่นอนเพราะว่า
ในฐานะที่มีสว่านอยู่ประมาณ80
มันจับ
อันอยู่ในบ้านอะราคานี้ในคุณภาพประมาณนี้เท่าไหร่
ดีเลย
ได้ทั้งนี้เลยเหรอคะได้ทั้ง
เพราะ
700
กล่องเลยเหรอ
ใช่
โชว์หน่อยได้อะไร
ปกติเนี่ยถ้าเพื่อนๆไปซื้อเนี่ยปกติถ้าไอ้พวกนี้ราคา 400-500 แล้วนะมีแค่หัวบวกลบอ่ะผมเรียกง่ายๆมีแค่ไอ้หัวแบบเนี้ยไอ้หัวแบบเนี้ย ไอ้แบบเนี้ยไอ้แบบบวกลบแบบเนี้ยแต่ว่าอันเนี้ยคือเขามีให้เนี่ยเพื่อนๆถ้าไปซื้อแยกมันเป็น100 บาทอยู่แล้ว
จริง
แอบเห็นอันนี้อย่างเงี้ยคือคุณสามารถทำงานเล็กๆได้
เจาะได้เหรอ
เจาะได้
อ๋อเจาะเล็กๆเหรอ
เจาะนำงานเล็กๆใช่เจาะมึงก็ได้เหมือนกัน
เจาะหูได้ไหม
ได้ครับผมถ้าเพื่อนๆกันอย่างไรเดี๋ยวผมถามโฮมโปรให้แป๊บหนึ่งนะครับ
รับประกัน1 ปีค่ะมีปัญหานะคะมี HP ไปรับถึงหน้าบ้านเลย
โฮมโปรไปรับถึงหน้าบ้านเลยสินค้าออนไลน์
HP คือ HP กู HP คืออะไรวะอ๋อโฮมโปรไปรับถึงหน้าบ้านเลยคือเขาซ่อมให้นะคะไปรับถึงหน้าบ้านเลยถูกจริง
อ่ะ นี่เอาคนที่ไม่เคยซื้อแล้วลังเลอยู่ลองอ่านคอมเมนต์ดูสำหรับคนที่เคยใช้ประกอบตู้หรืออะไรเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าใครนั่งขายอยู่คุณยื่นนี้ไปมันทำให้เสร็จงานเร็วขึ้นมากๆนะครับผมแล้วมันดีมากด้วยแล้วที่สำคัญคือมันมีหัวบล็อกมีหัวอะไรหลายแบบมากซึ่งคุณไปทำงานแบบว่าเล็กๆได้ด้วยไปเจาะไม้เจาะอะไรได้ด้วย
อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วพี่เขาไขออกมาให้เอาลองไขกลับเข้าไปหน่อย
อ่ะคุณเป็นผู้หญิงคุณลองดู
เราต้องใช้หัวไหนคะ
คุณก็เลือกหัวที่มันเหมาะเข้ากันอ่ะสมมติเนี่ยคุณเนี่ยหัวมันเป็นหัวอะไรมึงดูดิ กระสือ
เอาไม่ได้
หล่อ
เป็นหัวสี่หัวสี่หัวสี่แฉกนี่ได้ไหม
อ่ะนี่อ่ะอันเนี้ยอ่ะอันเนี้ยเนี่ย
อันนี้เหรออันนี้เหรอ
ลองหาไปดู
เอาลองหาไปดู
เพราะว่าคุณจะได้
ใช้เวลา3 ชั่วโมงนะกว่าจะหาครบหาได้อะถ้าไม่แนะนำ
เนี่ยข้อไม่ใช่ข้อแย่นะการดึงออกเพราะว่ามันแน่นเนี่ยมันดีเพราะว่ามันไม่หลุดง่ายต้องบอกว่าปกติมันหลุดง่ายมากแต่อันนี้มันก็แน่นเกินไป
มึงบอกว่าให้กู
อ๋อมันยาว
อ๋อแบบยาวอันนี้มันแบบยาว
มันยาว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 
เออ
ต้องเอาบล็อกนี้ออกก่อนให้มาเยอะเกิน
เออ
เนี่ยเอาไปใส่ให้เขาดูด้วยผู้หญิงก็ใส่ได้เนี่ย
มา ใส่อย่างนี้เป็นหัวเป็นแฉกอย่างนี้ใช่ไหมคะก็แค่ใส่เข้าไปก็ได้เลย ง่ายเลย อันนี้หมุนเข้าหมุนออกเปิดยังไงอะ ฮัลโหล
ลองกดค้างก่อนดิเนี่ยกดเงี้ย
กดนี้
เป็นไง แม่กดค้างข้างบนดิ
ฮัลโหล แบตหมดเหรอ
ตัวโชว์อีกมากแล้วนี่ไม่หมดไม่หมดไม่หมด
เมื่อกี้ยังหมุนได้อยู่เลย
เออ ก็เมื่อกี้แม่งยังไม่หมดไง
ฮัลโหลเอางี้อ่ะได้ปะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่อ๋อกดค้างก่อนเปิดนี่
กดค้างเหรอ
นี่กดออกงี้
นี่เหรอ
มีปรับความแรงได้ด้วยนะเว้ย
เข้าหรือออกอันนี้ออกอันนี้ออกอันนี้ออกดูใกล้นะคะฝั่งเอียงหน่อย
เออเนี่ยออกเห็นไหม ถ้าคุณไขเองผมบอกให้เลยคุณเสียเวลาเป็น10วิตัวนี้เนี่ยคุณนับได้เลย
เดี๋ยวนะ
คุณจะเสียเวลาเพิ่มเป็น15วิหยอกหยอก
อันนี้ เข้าอันนี้เข้า
เออ
อันนี้ออกออกออก
มึงก็จับ
เข้าเข้าเข้า
แบบว่าให้มันดูเหมือนมึงไม่ได้กลัวมันหน่อยเดี๋ยวเนี่ยมึงจับเหมือนมึงจะจุดไฟแช็กเตาแก๊ส
นี่เหรอ อย่างเงี้ยเหรอ
เออมึงต้องจับให้มันดูมั่นคงหน่อยแล้วก็เออนั่นแหละแล้วก็กดบวกเข้าไปเข้าสุดเลยเนี่ยจบ
งี้เหรอ เสร็จปุ๊บ เฮ้ยง่าย
ปรับความแรงได้ด้วยนะเว้ย
ราคา792 บาทนะคะจาก 1,890 บาทแล้วจะบอกว่าน้ำหนักมันเบามันแบบมันไม่ได้หนักอะปกติใช้พวกอย่างเงี้ยทั่วไปสว่านแบบไฟฟ้าทั่วไปมันจะมีน้ำหนักนิดนึงเนาะ
นี่ อ่ะคุณประกอบทีนึง
อะไรวะ
คือใครเนี่ยประกอบตู้โต๊ะเฟอร์นิเจอร์เนี่ยคุณชอบแม่มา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 เคยดูป่ะเรื่องแม่มา
อะไรวะ มา
แม่กูมาข้างหลังนั่น
นี่เหรอ นี่ไง
ใช่ไหมง่ายดาย
ง่าย เสร็จแล้ว มันง่ายนะง่ายสำหรับแบบผู้หญิงด้วยนะแล้วก็แบบ
อ่ะสำหรับอีกทีนึงบอกผู้ชายคนคือคุณมีสว่านหลักแล้วก็มีสว่านตัวนี้เป็นรองผมจะบอกให้คุณดูหัวมันดิมันเยอะมากแล้วมีหัวบล็อกอ่ะ
ชิ้นเล็กๆ แม่สวัสดีครับ
ใช้ประกอบอะไรได้หลายอย่างเลยคุ้มค่าแน่นอนไม่ต้องห่วงเลยครับผมเจาะหูก็ได้ถ้าจะไปเจาะ
ไม่ได้โอเคไปต่อเรามาขายนี่ไปแล้วเราขายตู้ต่อเลยจ้ะ
นี่คือเราขายตู้ต่อเลย
ตู้หลอดเลยจ้ะเพิ่งต่อเสร็จเลยเมื่อกี้เป็นไง
จำหน้าผมไว้นะครับไม่เกิน2 อาทิตย์ผมจะหล่อขึ้นอีก 70% นะครับผมดูไว้ก่อนผมให้ดูช้าๆก่อนเพราะว่ากูจะหล่อขึ้นอีก 70% โฟกัส
น้ำหนักขึ้นหรือหล่อขึ้น
ขึ้นครับ ขออภัยนะครับที่อาจจะไม่ได้ตัวแบบว่า <laughs> ผอมแห้งและดูแรงน้อยแบบแต่ก่อนแล้วเพราะว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมจะเป็นหุ่นแบบว่ากัปตันอเมริกาให้ดูสักทีหนึ่งในชีวิต
อ๋อ
จะลองดูเป็นหุ่นแบบว่า
เล่นกล้าม
จะลองเป็นหุ่นแบบว่า
แสดงว่าตรงหน้าท้องนี่จะต้องเป็นก้อนๆเป็นขนมปังนะ
แบบขนมปังอ่ะแบบขนมปัง
ขนมปังให้อาหารปลาอะไรกันนะ ขนมปังให้อาหารปลาเดี๋ยวรอดูนะครับ
ต้องลองสักครั้งนะครับผม
ว่าจะเป็นขนมปังให้อาหารปลาหรือเปล่ามึงกันที่จะเป็นอย่างนั้นได้มันต้องกินไก่กินอะไรเยอะๆอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
กูกินทุกอย่างที่ขวางหน้า มา
เอาต่อค่ะอันนี้นะคะเป็นโต๊ะอะไรเป็นโต๊ะเก็บของเอ้ยเขาเรียกเป็นตู้เก็บของนะคะตู้วางของนะคะซึ่งไซส์น่ารักกำลังพอดีนะจริงๆสามารถเอาวางไว้ข้างหัวเตียงได้เนาะใช่ไหมแล้วก็เอาไว้วางตรงไหนก็ได้แหละง่ายๆคือ มันน่ารักอะลายมันน่ารักแล้วก็ราคาเท่าไหร่ดีกว่าอันเนี้ย อ้าว ให้แน็กยกโชว์ก่อนแล้วกันอะตู้เผื่อใครอยากได้นะคะไว้วางหัวเตียงเอาไว้โชว์ของหรืออะไรก็แล้วแต่
299 บาท
เฮ้ย
เท่าไหร่นะ
299 บาท 299 บาท
299 บาท
299
รับประกัน1 ปี
ขอเนี่ยขายของไม่ได้ขายของมานานแล้วงงกับการขายของ299 บาทผมบอกเลยว่ามันถูกมากนะครับเพื่อนๆพี่สันถูกจริงป่ะ
299 บาท ถูกจริง
299 บาทวัสดุแข็งแรงทนทานนะครับเนื่องจากว่า
รับประกัน 1 ปีด้วย
คือเฮ้ย
ส่งพร้อมประกอบด้วยนะน้องแน็ก
จัดส่งพร้อมประกอบด้วยโอ้โห
ใช่ไม่ต้องซื้อประกอบเอง
โอ้
299 บาท
299 บาทเป็นเหมือนตู้หัวเตียงได้อะเป็นวางของที่เตียงได้เนาะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนของจริงมันไม่ได้เล็กมากนะครับพอดีผมตัวใหญ่เยอะขึ้นมากนะฮะต้องบอกว่าเนี่ยสมมตินี่เป็นเตียงนอนอ่ะ
ข้างหัวเตียงแหละ
เพื่อน เฮ้ยสีเนี่ย จะตะโกนทำไมว่ามีมาอยู่
สีมีให้เลือกไหมคะ
ไม่ผมจะบอกให้ว่าสีเนี่ยดูทันสมัยมากนะครับโฟกัส เพื่อนๆครับสีดูทันสมัยแล้วก็เหมาะกับห้องของเพื่อนๆหลากหลายรูปแบบหลากหลายสไตล์แล้วแต่เพื่อนๆจะไปตั้งได้เลยนะครับคุณจะไปตั้งหัวนอนหรือว่าข้างทีวีได้หมดเลย
ข้างทีวี
ใช่เพราะผมบอกเลยว่าเนี่ยมันสวยงามนะครับออกแบบมา2ชั้นรูข้างในกว้างนะครับสามารถเก็บของได้มากมาย
จริงจริงจริงวางเป็นวางหนังสือตรงหัวเตียงก็ได้เนาะเหมือนเอาหนังสือที่ชอบอ่านไว้หรือจะเอาไป
วางต่อกันก็ได้นะคะ
ใช่ฮะ
ซ้อนกันเป็น4ชั้นก็ได้เหมือนกันนะคะแล้วแต่ชอบเลย
หรือว่าจริงๆเนี่ยคุณไปเก็บรองเท้าเก็บอะไรก็ได้
เอ้ยได้เอาไปวาง
ใส่กล่องรองเท้าอีกทีหนึ่งสวยงามมากมายฮะ
ก็คิดดูถ้าสมมติคุณเอาวางเรียงกันสัก3ชั้นนะคุณวางไว้ตรงแถวๆตรงทางเข้าบ้านอย่างเงี้ยก็เป็นที่ชั้นวางรองเท้าได้จริงๆนะคะเนี่ยดูน่ารักด้วยนะคะสีสวยนะคะดูเข้ากับสีบ้านได้ง่ายด้วยอันนี้นะคะไปต่อค่ะ299ใครจะเอากดได้เลยนะคะรับประกัน1ปีจ้าไป
ใช่ครับ
มีอะไรต่ออีกคะ
เครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ
เครื่องทำน้ำอุ่น
ตั้งข้างเธอได้ไหมได้ครับถูกมากอ่ะเมื่อกี้ถูกจริงนะใครที่กำลังหาเฟอร์นิเจอร์อยู่
ชั้นวางส่ง
ฉันฟัง
2 อันส่งฟรี
ฟรี
2 อันส่งฟรี
2 อันส่งฟรี
500 บาทขึ้นไปส่งฟรี
ทุกคนฉันอะซื้อ2อันส่งฟรีนะคะแต่ว่าคุณซื้อครบ500บาทถึงไม่ได้ซื้ออันนี้อันเดียวแต่ซื้ออันอื่นรวมก็ส่งฟรีนะคะเกิน500บาทส่งฟรีหมดกดคูปองก่อนกดจ่ายเงินด้วยนะคะ ไปค่ะไปดูเครื่องทำน้ำอุ่น
สุดหล่อหยิบนู่นให้หน่อยค่ะข้างบนนู้นนะคะ
สุดหล่อโห โห
ไอ้นู่นนู่นนู่นเครื่องทำน้ำอุ่น
เครื่องทำน้ำอุ่นเครื่องทำน้ำอุ่น
พอแล้วเดี๋ยวช่วงหลังไม่มีอะไรเล่น มาต่อเอาของมาวางหน่อย
เอานี่เอาดูอันนี้นะคะเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นเนาะ
ตื่นเต้นมากผมอยากจะดูว่าวันนี้ราคามันถูกสมใจที่เพื่อนรอคอยไหม
อ่ะเท่าไหร่วันนี้นะคะปกติเครื่องทำน้ำอุ่นโตชิบ้านี้ปกติราคา 2,990 บาทวันนี้เหลือเท่าไหร่คุณแน็ก
1,606 บาท
หุยรับประกัน
หุย ใช่เปล่าใช่เปล่าใช่เปล่า
นานด้วยถูกแล้ว
แล้วมัน3,800 วัตต์ด้วยอ่ะ
3,000
มันอุ่นมากร้อนมาก
โอ้โห
เฮ้ย
ปกติราคาเป็นพันน่ะมันไม่สามารถทำความร้อนได้ขนาดนี้และร้อนไวขนาดนี้นะคะ
เฮ้ย
จัดส่งพร้อมติดตั้ง
ฮะ
จะส่งพร้อมติดตั้ง
อันนี้คือรวมติดตั้งด้วยแล้วเหรอ
ผมบอกให้เลยถ้าคุณ
ปกติก็ต้องเสียค่าติดตั้ง500นะคะ
เฮ้ยอีแน็ก ค่าติดตั้งปกติเครื่องละ500นี้ติดตั้งฟรี
ผมบอกเลยว่า
เตรียมสายไปแล้วนะครับลูกค้าต้องเตรียมสายไฟไปแล้ว
แต่ลูกค้าต้องเตรียมสายไฟเตรียมอะไรไว้เนาะ
ก็คือต้องบอกก่อนว่าบ้านของลูกค้าเนี่ยในห้องน้ำเนี่ยต้องมีตรงฝักบัวมันต้องมีสายไฟที่เดินมาเผื่อสำหรับเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วนะฮะและที่สำคัญการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นต้องมีสายดินนะครับผมนี่
มีได้ตัวฝักบัวไปด้วยนะคะ
ได้ฝักบัวไปด้วยนะคะระบบป้องกันนะคะแรงดันไฟฟ้าไม่คงที่นะคะแล้วก็รับประกันตัวความร้อน5ปีรับประกันตัวเครื่อง2ปีครับผม
ครับ คือบอกเรื่องยี่ห้อปุ๊บอะคุณไม่ต้องกังวลเลย
เพราะไม่เป็นโตชิบ้าเนาะ
1,000 กว่าบาทโอ้ยถูกจัง
ถูกไปปะ
ราคาดีมาก
จากราคา2,900อ่ะนี่ได้ฝักบัวไปด้วยนะคะนี่
ถูกจริงถูกจริงใครที่กำลังหาเครื่องทำน้ำร้อนนะครับผม
ดู
ได้เลยตัวนี้ถูกมากถูกมาก
ได้ฝักบัวไปด้วย
ซื้อได้กี่อันเนี่ย
ซื้อที่
อะไร
คราวที่แล้วติดหรือยัง
จะซื้อเอง
ยังไม่ได้ติดเลยซื้อหน่อยเลย
ยังไม่ต้องซื้อ
ยัง
มันตัวเดียวกันมั้ย
โอ้ยมึงเอาอันที่มีให้ใช้หมดก่อนแต่ว่าอันนี้เฮ้ยบ้านข้ามเครื่องทำเสียพอดีเลย <laughs> เครื่องทำน้ำอุ่นเสียพอดีเลย
เพื่อนมันถูกมากมันเท่ากับ1,000 เดียวเองนะเว้ย
ใช่ดิ
พอมึงรวมค่าติดตั้งค่าอะไรแล้วค่าฝักบัวเนี่ยฝักบัวไม่ใช่ของแย่นะไปโชว์เพื่อนหน่อยดิ
ค่าติดตั้ง 500 อุ้ยฝักบัวปรับแรงปรับน้ำได้ด้วยนะปรับน้ำได้3ระดับ
ของดีนะเนี่ย เฮ้ย ของดีนะเนี่ย
ดูเห็นปะฝักบัวดีอยู่นะปรับแรงปรับน้ำได้ด้วยเปลี่ยนแบบได้ด้วย
คือที่สำคัญที่สุดอะผมจะบอกว่า เราติดตั้งด้วยช่างที่ว่าคือไม่ต้องห่วงใครโทรมาไอ้กัส
ฮัลโหล สายมึงอะ
ฮัลโหลแค่นี้นะขายของอยู่อยากทำงานไม่ต้องบอกว่าคือเราได้การติดตั้งจากช่างที่แบบว่าชำนาญแล้วก็มีการรับประกันมันดีนะเพราะว่าหนึ่งเครื่องทำน้ำอุ่นมันเป็นอะไรที่ถ้า
โอเค ใช่
พอเถอะครับ <laughs> สงสารคนดูต้องบอกว่าอันนี้เรามาพูดในโหมดจริงจังบ้างก็คือผมบอกให้เลยว่าราคาถือว่าถูกมากนะครับและคือไม่ใช่แบรนด์ที่แบบว่า
ถู ก
no name นะ
นี่คือโตชิบ้านะคะทุกคน
แบรนด์นี้คือโตชิบ้านะฮะปลอดภัยแน่นอนแล้วก็ให้ดูวัสดุอีกทีแข็งแรงนะเพื่อนๆดู กูจะไปทุบทำไมวะบอกกูหน่อยดิ เอาเป็นว่าเซตนี้คุ้มบอกเลยว่าถูก
คุ้มมาก
ถูกมาก
ถ้าคุณกดนะคะยังไงก็คือส่งฟรีแล้วหนึ่งแล้วก็ติดตั้งฟรีด้วยนะคะรับประกันตัวความร้อน5ปีรับประกันตัวเครื่อง2ปีนะคะ 1,606 บาทคุ้มมาก
ตัวนี้เป็นรุ่นขายดีมากขายดีมากใช่แล้วเพราะว่าเพื่อนๆเขาบอกว่าราคามันคุ้มไงมี
รุ่นขายดีมาก
ไม่แต่ผมบอกจริงว่าอันเนี้ยมันถูกจริงมันถูกมากแล้วคือในการถูกของมันเนี่ยไม่ใช่ของไม่มีคุณภาพเป็นของที่
คนซื้อเยอะ
ใช่
ดีมีคุณภาพมีแบรนด์ที่ดีแล้วก็มีช่างติดตั้งให้ด้วยไม่หนักไม่หนัก
ไหนหนักปะ
ใช่ ตัวเนี้ยเพื่อนๆถ้า
ทำไมมึงจะไปถือตอนอาบน้ำเหรอ
ไม่ใช่
เล็งๆเอาไว้อะซื้อเลยนะคะเพราะว่ามันจะไม่เสียค่าติดตั้งนะคะ500
อยากได้อ่ะ
เฮ้ยถูกจริงถูกจริง
ปกติ คือ
อยากได้เดี๋ยวให้แม่กดให้
ถ้าลดค่าติดตั้งออกไป500 นี่เหลือเครื่องละ1,100 เองนะ
1 2
เครื่องละ1,100เองนะ
3 4
ค่าติดตั้งไปแล้วด้วย อุ้ยน่าสนใจมากโอเคใครอยากได้กดที่ตะกร้าเลยนะคะ ไปต่อจ้าไปต่อ
สั่งหน่อยดิ
อ้ำไปหยิบไมโครเวฟหน่อยอ้ำไปหยิบไมโครเวฟหน่อย อ้ำต้องอ้ำสุดหล่อไมโครเวฟหน่อย
สุดหล่อสุดหล่อสุดหล่อ โอ้ โอ้โหสุดหล่อ เรียกใครเรียกไม่ได้เลย โอ้ยกว่าจะขายได้แต่ละอย่างเรียกสุดหล่อก็ไม่ได้ด้วยของมันขึ้นตลอดเลยกูงงมาก
ใครที่เพิ่งกดซื้อเครื่องทำน้ำอุ่นไปเมื่อกี้อาจจะเสียใจเพราะว่าไมโครเวฟวันนี้ราคาดีไม่ต่างกัน
เฮ้ยถูกกว่าเครื่องทำน้ำอุ่นอีกอะตอนเนี้ย
เท่าไหร่นะพี่
1272ครับ
1,272 จาก 2,190 นะคะเหลือ 1,272 บาท คุณ
พี่สัน
มันถูกมาก
ฟิกเลนแล้วซื้อของให้ผมหน่อย
ฟิกเลนแล้วซื้อของ ไม่มันถูกทุกจะบอกว่ามันถูกมากจริงนะทุกคนเครื่องปกติไมโครเวฟอย่างเงี้ยมันต้องมีสัก2,000-3,000น่ะนึกออกปะคุณจะไปซื้อได้ยังไงในราคา1,200อีแน็กไปซื้อแล้วอีแน็กไปซื้อแล้ว อีแน็กมันไปก่อนซื้อแล้วทุกคนในราคา1,200ทุกคนของไซส์อย่างเงี้ยราคาขนาดนี้นี่คือเขาเรียกว่ายังไงอ่ะมันเป็นราคาที่มัน จับต้องได้สำหรับคนที่แบบอยู่คอนโดเนาะไซส์เล็กๆแบบนี้เนาะคอนโดนะคะหรือว่าใครมีบ้านเล็กๆอยู่กันแค่ 2-3 คน
คน รุ่นวัยที่ชอบด้วยนะเพราะว่าบางทีมันดิจิตอลมันยากอะชอบหมุนเอารุ่นโบราณ
ไม่รุ่นแต่รุ่นอย่างนี้มันดีนะมันทำง่ายมันไม่ต้องกดคนแก่ใช้ง่ายถูกไหม
ไม่เสียง่ายด้วย
คนแก่ใช้ง่ายเพราะว่ามันหมุนมันมีรูปให้เห็นเลยว่าหมุนไปถึงไหนนะคะอันนี้คือใช้ง่ายมากๆถ้าคุณจะซื้อให้แบบว่าคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่บ้านเขาแล้วมันแบบใช้งานยากๆอันนี้คือง่ายนะคะและราคาน่ารักมาก 1,200 บาทรับประกันเท่าไหร่รับประกันสินค้า2ปีนะคะแล้วรับประกันแมกนีตอน5ปี
แป๊บนึง พี่ พี่ถ้าผมขอซื้อนอกไลฟ์ได้ราคานี้ป่ะ
ไม่ได้ ไม่มีทาง
ไม่ผมอะ
ไม่ได้เหมือนกัน
มึงไม่มีข้อยกเว้น ถ้ามึงจะซื้อมึงก็ต้องกดค่ะ เข้าใจไหม <laughs> โอเคราคานะคะ 1,272 บาท ถ้าบ้านคุณยังไม่มีไมโครเวฟนะคะ บอกเลยไมโครเวฟจะช่วยประหยัดเวลาของคุณได้เยอะมากจริงนะคะ ไม่ว่าคุณจะแบบว่าอุ่นน้ำอุ่นอะไรปกติต้องไปต้มน้ำร้อนนะคะ แต่แบบนี้เขาเข้าไมโครเวฟได้ง่ายกว่าเดิมเยอะนะคะ ไมโครเวฟทำได้หลายอย่างอุ่นอาหารก็ได้อะไรก็ได้นะคะ ซื้อให้พกติดไว้นะคะ ใครยังไม่มีซื้อเลยเพราะราคานี้ไม่มีทางหาซื้อได้แน่นอนราคา
ไม่
1,272 บาท
คือผมบอกก่อนเลยตื่นเต้นมาก ไมโครเวฟเนี่ยอ่ะ
ติดตรงไมโครเวฟทำไม
ไม่ใช่ผมจะบอกให้ว่า
ว่ามึงติดตรงนี้เลยดีกว่า เก็บไว้ในนี้
เพื่อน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 ๆเนี่ยทราบราคาอยู่แล้วคือถ้าไมโครเวฟที่ไซส์เนี้ย อ่ะการลองเปิดให้ดูหน่อยต้องบอกว่าไซส์นี้คือสามารถวางจานใบใหญ่ได้เลยนะเพื่อนๆและราคา1,200เนี่ยแล้วคือมียี่ห้อด้วยผมบอกเลยว่ามันถูกมาก
บอกแล้วบ้านสำหรับครอบครัวเล็กๆอ่ะแบบอยู่คน
ไม่เล็กก็ครอบครัวใหญ่ก็ใช้ได้
ไปอย่างเช่นแบบว่าอยู่คอนโดไม่คือไซส์มันเล็กด้วยไงไซส์มันน่ารักอ่ะคือแบบว่าสำหรับอยู่คอนโดอยู่หออยู่อะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยถนัดมาก
อ่า อ้าว ไม่ผมจะบอกก่อนนี่ไม่ใช่ไซส์เล็กนะเพื่อนๆอาจคิดว่าเป็นไซส์เล็กแบบที่เดินดูไม่ใช่นะนี่ไซส์ใหญ่นะครับ
20 ลิตร
ราคา1,200ให้แค่200ตัวนะครับ
มันจะมีไอ้เล็กกว่านี้
ฮะ
รีบกดเลยค่ะ ให้แค่200 ตัว
พี่ซันกดให้หน่อย199ตัว
ขออนุญาตสอนวิธีเก็บคูปอง
เดี๋ยวไปขายต่อข้างนอก
ขออนุญาตสอนวิธีเก็บคูปองนะ
พี่ซันไม่ซูมพี่ซันกดซื้ออยู่ พี่ซันไม่ซูมแล้วโว้ยพี่ซันก็กดซื้ออยู่โว้ย
นี่นะคะเพื่อนๆเราก็กดที่ตะกร้านะคะ เวลาที่จะเก็บคูปองเนาะแล้วเราก็เนี่ยข้างบนเนี่ยจะมีคูปองส่งฟรีอยู่ตึ๊ดๆๆข้างหลังเรากดตรงนี้
เก็บ
มันจะมีเพิ่มให้เรา อันที่เก็บแล้วจะอยู่ข้างล่างนะ อันที่ยังไม่เก็บจะอยู่ข้างบนนะคะ ก็ไล่เก็บให้หมดเลยเนาะ ราคามันจะลดลงอีก
เฮ้ยอยากรู้ว่าพี่น้ำตาลที่ติดตามเราแล้วไปติดตามเราเนี่ยพี่น้ำตาลหมดตังค์มาเท่าไหร่แล้วเนี่ย ผมอยากรู้ด้วยว่าเป็นเรื่องที่อยากรู้มากเลยอยากรู้ MVP แต่ละคนหมดตังค์ไปเท่าไหร่
เอาใครอยากได้นะคะ 1,272 บาทนะคะ 1,272 บาท ราคาน่ารักมากใครอยากได้ใครบ้านใครยังไม่มีบ้านมีคุณพ่อคุณแม่แก่ๆอยากใช้งานไม่ต้องดิจิตอลนะคะอันนี้หมุนง่ายๆแบบหมุนตามรูปเลยโคตรง่าย
เออ ข้อดี อย่างหนึ่งถ้าเป็นดิจิตอลมันดูทันสมัยจริงแต่ว่าถ้าคนแก่
ใช้ยาก
จะใช้ยาก
ใช้ไม่เป็นถ้าผมบอกเลยบางคนถ้าเราพูดตรงก็อย่างแม่ผมหรืออะไรเงี้ยยังแบบว่าต้องศึกษาว่ากดอย่างไรอย่างไรอะไรเงี้ยแต่อย่างเงี้ยคือคุณแค่ปรับความร้อนและปรับนาทีของมัน
ใช่
ได้เลยใช้งานง่าย
เป็นภาษาไทยด้วยนะเป็นภาษาไทยด้วยนะ
อ้าวถ้าผมอยากได้ภาษาอินเดียครับ
ก็มึงไปซื้ออินเดียค่ะ
ต่อเข้าใจได้ใช่ครับผมอืม
<laughs> ก็จริง ก็จริง โอเคค่ะใครอยากได้นะคะกดได้เลยและสำหรับใครนะคะที่ซื้อสินค้าครบ 3,000 บาทขึ้นไปนะคะสามารถผ่อน 0% ได้สูงสุด 10 เดือนนะคะโอ้โหผ่อนได้ด้วยว่ะ
อืม
ไปต่อนะคะไมโครเวฟแล้วเลยต่อจ้า
สุดหล่อตู้เย็น
โอ้โหตู้เย็นอะไรล่ะ
สุดหล่อไปตู้เย็น
โอ้โห
ไปหยิบมาสุดหล่อ
ไอ้เบสไม่มีเพลงกูไม่มีแรง
เราจะลากยังไงอ้อมช่วยหน่อย
พี่ซันกูอะกดซื้อของจริงๆอย่างเดียวเลยตอนนี้
ไม่ดูอะไรแล้วไม่ส่องอะไรกล้องคือวางไว้งั้นแหละ อันนี้หุยตู้เย็นอันนี้น่ารักมากมันเป็นตู้
ทำไมมันหน้าตาน่ารักยังไงนะครับอธิบายให้ผมฟังหน่อยครับ
มึงดูดิมันตัวเท่ากูเลยตู้เย็น มึงดู มันตัวแบบมินิแต่ว่ามันมีสองประตูเห็นปะมันน่ารัก ปกติถ้าดูทั่วไปอ่ะปกติตู้เย็นอ่ะที่เป็น2ประตูส่วนใหญ่จะสูงประมาณเท่านี้ถูกไหมสูงประมาณเท่านี้ตู้เย็น2ประตูแต่อันนี้มันไซส์มินิน่ารักมากเลยอ่ะ
คือถ้าบ้านใครที่แบบว่าพอรู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยบ้านเนี่ยเหมาะกับตู้เย็นไซส์เนี้ยอันเนี้ยผมอยากทราบราคาเลยวันนี้เท่าไหร่ครับผม 4,800 บาทยี่ห้ออะไรยี่ห้อนี้โตชิบ้ามั่นใจได้นะครับเพราะว่านักแสดงเป็นพรีเซนเตอร์
โตชิบ้า
คือเวลา <laughs> ให้กูพูดจริงด้วย
จริง
เวลากูเลือกซื้อของอีกอย่างหนึ่งกูชอบดูว่าแบบสมมติของนอกอะถ้ามีนักแสดงเป็นพรีเซนเตอร์เยอะๆอะ
แสดงว่าเอ้ยน่าเชื่อถือ <laughs> น่าเชื่อถือ
น่าเชื่อถือหน่อย เพราะว่าไม่น่าจะหายไปง่ายๆแต่ยี่ห้อนี้เขาดังอยู่แล้วนะฮะเราบอกเลยว่าตู้เย็นเนี่ยคือใช้ไปเป็น 10-20 ปีเลยอะ
ทุกคนบอกว่าตู้เย็นไซส์เนี้ยสำหรับคนแบบเอ๊ะคิดว่ามันจะดูเล็กเกินไปหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าจะบอกว่าไซส์เนี้ยเอาไว้ในห้องนอน
ตัวนี้ราคาเต็มอยู่ที่
ถ้าเป็นฉันฉันจะไว้ในห้องนอนไว้กินไอติม
เปิดผิดฝั่งแต่ก็ยังเปิดได้แปลว่าผมกูเก่งแค่ไหนไอ้กัส
เปิดยังไง
กูเปิดผิดฝั่งแต่กูเปิดได้เพราะกูแข็งแรงมากช่วงนี้ ต้องบอกว่าตู้เย็น
เปิดบนด้วยเปิดบนด้วย
แต่ว่าช่องฟิตใหญ่มากนะคะของรุ่นเนี้ยใครชอบ
ทำไมเคยลองเข้าไปดูแล้วเหรอ
ฮัลโหล
ใหญ่จริงใหญ่จริง
ชอบทำอาหารแช่ของสด
ใหญ่จริง
คือนึกภาพว่าถ้าเนื้อหมูชิ้นอันนี้คือมันได้เต็มๆเลยนะเพื่อนแล้วคือต้องบอกว่ามันใหญ่นะครับมันไม่ได้ตู้เล็กเกินไปนะคือเหมาะกับบ้าน
แม่เอาไว้ในห้องนอนได้ไหม
ได้อันนี้ไซส์กำลังดีเลยกัส
อยากได้ห้องนอนมันแช่หนึ่งคือมันแช่ผู้หญิงอะแทนหมายถึงเอาตู้เย็นแบบอย่างนี้ไว้ในห้องนอนหนึ่งเครื่องสำอางไว้ข้างล่างหนึ่งแล้วใช่ไหมข้างบนไอติม
เครื่องสำอาง บ้านกูแช่อะไรรู้ป่ะ
อะไร
งู
งู
ช่างเปิดไปตกใจ
เรื่องจริงด้วยเหรอ
ช่างเปิดไปตกใจแทบช็อกเลย
ไม่แต่ดีจริงเอางี้คือไซส์มันน่ารักมากคือมันไม่ได้ใหญ่แบบใหญ่โตมากมันคือไซส์แบบที่กระทัดรัดน่ารักจริงๆอ่ะแต่มันจุของได้เยอะนะคะทุกคนดูเหมือนมันจะจุไม่ได้เยอะแต่จริงๆมันลึกนะเข้าไปลึกอ่ะ
เยอะคือถ้า ถ้าเพื่อนๆเนี่ยอะถ้าน้ำเนี่ยขวดใหญ่ขนาดเนี้ยเพื่อนๆเรียงมันดีๆอ่ะมันได้เยอะมากนะครับ
6.4 คิว
มีช่องเก็บนู่นเก็บนี่เต็มไปหมดเลย คือบอกเลยว่าตู้เย็นไซส์เนี้ยในราคาเนี้ยไม่แพงหาแบบไม่แพงอ่ะ
ราคาเต็มนะคะอยู่ที่ 6,990 แต่ว่าราคาในโปรโมชั่นในไลน์น้องแน็กเหลือแค่ 4,890
เท่าไหร่นะพี่
ส่งฟรี
4,800 ลดไปประมาณ 2,000 เลยนะเนี่ย
ส่งฟรีนะคะอย่าลืม
ส่งฟรีถึงบ้านนะ
ผ่อน
ส่งฟรี
คะ
0%ได้ด้วยตัวนี้
ไอ้แน็กมึงกดเลยไปอะเครื่องทำน้ำอุ่นกูจะกดตู้เย็นละไว้ในห้องนอน
เครื่องทำน้ำอุ่น
แช่ไอติม
กูเครื่องทำน้ำอุ่นไม่พอ
เอามือถือเอามือถือเอาอีกแล้วอีน้องกูมันเอามือถือมาอีกแล้ว
พอติดก็ติดมันให้หมด เครื่องทำน้ำอุ่นแล้วก็อะไรนะ ไมโครเวฟ
ไมโครเวฟ
ต้องมีทุกที่ ลานจอดรถก็ต้องมีไมโครเวฟ
ได้นะได้นะได้นะ
เพื่ออยู่ดีๆเดินปุ๊บรู้สึกว่า
อยาก
ไก่แม่งหายร้อนใช่ครับผม
คาเฟ่ลานจอดรถแล้วก็คาเฟ่หน้า
ใช่ครับต้องมีไมโครเวฟทั้งหมด
ตู้เย็นมีหรือยังในคาเฟ่อันใหม่
ยังเลยครับผม
ตู้เย็นมีไหมคะคุณแน็ก
ขอเก็บตังค์ไว้ก่อนเผื่อเราเจอของดีใครที่จะซื้ออะไรอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับดูไลฟ์เราแล้วก็ค่อยๆลองดู
กดที่ตะกร้าไว้ก่อนเอางี้เพราะของมันจะค่อนข้างเยอะมากจริงๆมันมีของที่เราจะเอามาพูดแล้วของที่ไม่ได้พูดอีกหลายชิ้นเลยดังนั้นอ่ะไล่ดูก่อนนะคะแล้วก็ลองเช็คดูก่อนนะคะเพราะว่าถ้าวันนี้คุณซื้อสินค้าครบ 3,000 บาทขึ้นไปก็ผ่อน 0% ฟรีสูงสุด 10 เดือนนะคะก็ลองดูก่อนกดเสร็จตะกร้าก่อนอย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อเพราะมันมีเยอะมากจริงเนอะลองฟังก่อนก็ได้นะคะอ่ะไปต่อไอ้แน็กอันนี้ตู้นี้ดีมาก
มีคนบอกว่าใช้ดี
อย่าลืมเก็บคูปองนะคะ
ใช้ดียี่ห้อนี้
โตชิบ้าบอกเลยรับประกันเรื่องความทนทานอยู่แล้วนะอันนี้เรื่องจริงโตชิบ้าจะใช้ได้นานมากทนทานมากๆนะคะดังนั้นใครที่คิดจะหาตู้เย็นใหม่หรือตู้เย็นแบบเอาไว้ในห้องนอนตู้เย็นไว้ที่หอที่อะไรอย่างเงี้ยอะไซส์นี้กำลังดีเลยไม่ได้ใหญ่เกินไปแล้วก็ไม่ได้เล็กเกินไปนะคะไซส์นี้แบบเหมาะกับ 1-2 คนพอดีนะคะอันนี้น่ารักมาก
ไม่ใช่ 10คนก็ยังได้ผมจะบอกให้
ไม่จริงอะตู้เย็น2ประตูอะมีอยู่4คนยังไม่พอเลย
ไม่ฮะก็นำมึงกับกูไงแต่ว่าพูดถึงว่าถ้าแบบคนปกติทั่วไปอย่างเงี้ยเขาได้ครอบครัวเล็กๆได้เลย
ครอบครัวหนึ่ง
ครอบครัวได้เลยเด็กๆกินน้ำ10-20 ขวด
แต่เราไม่พอหรอกเพราะเราแช่ขนมเยอะ
ไม่พอของเรานี่คือเต็มไปด้วยขนม
จ่ายจริงอ่ะ
กับน้ำอัดลม
จริง
ไมโครเวฟอีกรอบครับขายดีมาก
ไมโครเวฟเหรอ
50 เครื่องแล้วอ่ะ
เอามานี่เลย
50เครื่องแล้วอะ
ขายดีมาก
ไมโครเวฟอันนี้นะคะราคา 1,200 เท่าไหร่ 1,272 บาทมั้งใช่ไหม 1,272 บาทนะคะอันนี้ราคาน่ารักมากจากราคา 2,190 บาทปกติคุณไปซื้อไมโครเวฟทั่วไปราคา 2,000 ขึ้นอยู่แล้ว 1,900 2,000 ขึ้นอะไรเงี้ยราคานี้อยู่แล้ว
ไซส์เนี้ยมันเป็น 2,000 ขึ้นอยู่แล้ว แล้วก็คือสำคัญสุดเราไม่ได้เอาของที่ไม่มียี่ห้อมาขายนะ
ใช่
ยี่ห้อนี้นี่คือคุณมั่นใจได้เลยโตชิบ้าไมโครเวฟคุณไปใช้เนี่ยปลอดภัยแน่นอนนะฮะ แล้วก็คือ
รับประกันด้วย
ไมโครเวฟเนี่ยใครไม่เคย มีสมมติบางบ้านอาจจะไม่เคยใช้อะไรผมบอกเลยว่ามันสะดวกสบายต่อชีวิตขึ้นมาก
คุณไม่ต้องไปจุดแก๊สคุณไม่ต้องไปจุดเตาแก๊สเพื่อจะอุ่นอาหารคุณสามารถเอาเข้าไมโครเวฟเพื่ออุ่นอาหารได้เลยนะคะตอนเช้าๆเนี่ยแบบลูกแบบรีบๆไปทำเนี้ยอุ่นโจ๊กอุ่นอะไรอย่างเงี้ยทำกินได้เลย
เฮ้ยแต่ก่ อนกูไม่ใช้จริงๆนะเว้ยไมโครเวฟอ่ะ
ทำไมอ่ะ
คือไม่ค่อยได้กินข้าวแต่ก่อนอ่ะก็เลยไม่ได้ใช้ไมโครเวฟไม่ได้ใช้อะไรแต่ว่าพอแบบได้ลองมาใช้ปุ๊บโอ้โห
ไม่มีตังค์ซื้อข้าวกินหรืออะไรเหรอ มันง่าย
ทำให้แบบง่ายพอหยิบของออกจากตู้เย็นปุ๊บวางให้ถูกตำแหน่งเลือกเอาจะใส่อะไรไปก็ดูหน่อยแล้วก็หมุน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 ปุ๊บร้อนละ
มีหลายโหมดนะคะ ตัวนี้มีโหมดอะไรบ้าง
มีโหมดอะไรบ้าง
ละลายน้ำแข็ง
หน่วยเครื่องบิน
นายอันนี้นะคะก็คือมันสามารถปรับเนอะความระดับความร้อนเป็นต่ำกลางสูงกลางกลางถึงสูงอ่ะได้นะคะ
แต่เวลากูใช้สูงอย่างเดียวเลยนะแล้วก็เปิดนาทีนาทีหนึ่ง2
สูงอย่างเดียว
นาทีก็คือกินข้าวอร่อยแล้ว
ตัวนี้
จริง
อืม
ดีไซน์สวยมากเลยนะคะ ราคาก็ถูกคุ้มมาก
อืม
คุณมาม่า บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเวลาคุณต้มอ่ะปกติต้องรอน้ำร้อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ถ้าคุณใส่น้ำเอาเข้าวันนี้นะ2
อืม
นาทีไม่ต้องถึง1 นาทีกินได้เลยเร็วมากอันนี้ง่ายมากสะดวกมาก
ราคายังไง ราคายังไงนะคะพี่
จาก 2,190 เหลือ 1,272 บาทเท่านั้นรับประกันสินค้า2 ปีรับประกันแมกนิตอนนะคะ5 ปีแมกนิตอนคืออะไรอะ แมกนิตอนคืออะไร
ไม่รู้รู้จักแต่
ฮะแมกนิโต้หรือเปล่าที่มันใส่หัวครอบอย่างเงี้ย
ไป70เครื่องแล้วนะครับเหลืออีกไม่เยอะนะครับ
ว้าย200 เครื่องเท่านั้นนะคะทุกคนหมด200ก็คือไม่ได้ราคานี้แล้วใครที่ยังไม่มีเครื่องไมโครเวฟที่บ้านหรืออยากจะซื้อฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะนี่มันใช้งานง่ายซื้อได้เลยทำไม
เฮ้ย หยุดพูดกันดิ <laughs> เพื่อนๆตัดคลิปตอนนั้นเลยที่ขายของไอ้กัสตอน TikTok แรกๆอ่ะตอนนั้นที่กูดูตอนนั้นกูนึกว่ากูหล่อนะเว้ยตอนที่กูผอมมากอ่ะ
เออ เออ
ที่ผอมหน้าตอบเลยตอนนั้นอ่ะ
นะตอบแล้วตอนนี้
มีแต่คนชมตอนนั้นอ่ะตอนนี้ดูนึกว่าเด็กวิ่งส่งของ
ต้องวิ่งอะไรสักอย่างอะตอนนั้น
ต้องวิ่งอะไรอย่างคือผอมหน้าตอบขานี่คือแบบเหมือนคนเดินไม่ได้อ่ะเนี่ยเพื่อนดูตอนนี้ดิ
โหแต่ก่อนนะไอ้แน็กนะมันไงรู้ไหมมันชอบเอาขามาเทียบกับแขนกู
อืม
ทุกวัน
โคตรเร็วเลยนะ
มาเอาขามาเทียบแขนกูแล้วก็ชอบมาโชว์เอวมึงดูเอวซีดูเอวกูสี่เอวกู24
เออ
23เองอยู่อย่างเงี้ย
เออ เออ
แต่ก่อนเอวมันเท่าต้นขานะนี่ต้นขานี้เลย
ใช่ อืม
เล็กมาก
ก็น้ำหนัก53อ่ะสองหรือว่าแค่3 เดือนที่แล้วอ่ะก็ยัง
ชุดอะใส่ผู้หญิงไซส์ชุดใส่ผู้หญิงไซส์
ให้
S แล้วก็ SS ได้อีนี่
ใช่
สมัยตอนที่ผอมที่สุด
ผู้หญิงอายอะครับผมไปที่ไหนก็คือใส่
ตอนนี้เขาน้ำหนักเกินตรงกันแล้วนะ
ตอนนี้นี่คือ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะน้ำหนักเกินไปแล้วค่ะ
แต่ก็ดูแข็งแรงไปอีกแบบหนึ่งนะเพื่อน
นี่ไงเหมือนแบบว่าเป็น feel แบบเหมือนแบบ ซูเปอร์แมนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
หุ่นเงี้ย ตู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 
ขอเพลงเลยเอาเพลงที่กูต้องลงจอดแล้วหล่อ ถ้าตัวเองก่อนทำแล้วมันไม่ดูแข็งแรงกว่านี้ แม่งเร็วมากเลยมาขายของต่อดีกว่า
เมื่ อกี้ตอนกระโดดมาทำมืออย่างเงี้ยนะ
โอ้โห กูจะเป็นนี่ละโอ้อินากะปิกเลยนะ
อันนี้นะ เอาไปต่อเอาใครยังไม่ได้